โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวก็คลิปนี้มาบดวาล์วก่อนนะครับบดวาล์วอันนี้ก็บดวาล์วผมก็บดกากเพชรไปแล้ว ก็ตอนแรกมานะครับ มาจากลุงจริงก็มันก็ไม่รั่วหรอก แต่มันก็ เวลาเอ่อเช็คถ้าเป็นรถแข่งเอ่อรถแข่งหรือว่ารถที่ใช้เป็นรถกำลังอัดสูงๆเนี่ยผมจะเช็ควาล์วนะครับโดยการเอาน้ำมันหยอดไปในเบ้าฝาแล้วก็นะครับ ใช้หัวลมนะครับ เป่าย้อนเข้าไปตามรูไอดีไอเสียนะครับ ถ้ามีฟองอากาศขึ้น ผมก็จะ ทำการบดใหม่โดยการบดกากเพชรแล้วก็บดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ยังซึมๆอยู่ผมก็บดน้ำมันนะครับ ก็บดโดยการใช้สว่านปั่นนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นจนหน้าสัมผัสมันแนบสนิทนะครับ จนหน้าสัมผัสมันเงาเหมือนกระจกนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็เช็คดูอีกทีนึงว่ายังรั่วหรือเปล่า อันนี้เป็นห้าหกชักห้าก็ความคืบหน้านะครับ อันนี้ประกอบอยู่สองวันสามวันแล้วนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าประกอบแต่เครื่องตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็คือยังมีงานอื่นนะครับ ยังมีงานอื่นก็คืออย่างงานเล็กๆน้อยๆอย่างรถคันอื่นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยๆไปนะครับ อันนี้ก็หัวลูกสูบ นะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือหัวลูกสูบ อันนี้แหวนยังไม่ได้ใส่นะครับ แหวนยังไม่ได้ใส่ก็ใส่แต่ลองประเก็นแล้วก็เช็คหัวลูกว่าขอบหัวลูกมันขึ้นมาแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาบดวาล์ว เล็กๆน้อยๆนะครับ บดวาล์วก็อันนี้ก็บดไอดีอยู่เดี๋ยวยังเหลือวาล์วไอเสีย วาล์วไอเสียยังไม่ได้บดนะครับโซ่ราวลิ้นตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นเก้าสิบข้อดูก่อนนะครับ เพราะว่าเก้าสิบข้อแล้วก็ลองประเก็นชักสามนะครับ แต่ข้อเป็นชักห้านะ แต่ว่าผมปาดหัวลูกลงนะครับ ให้เหลือให้เหลือเอ่อเพื่อที่จะให้ลองประเก็นได้นะครับ ลองประเก็นก็แค่สามมิลพอนะครับ ลองประเก็นแค่สามมิล แล้วก็ประเก็นฝาทองแดงก็ต้องแต่งอีกนะครับ ต้องแต่งให้มันได้กับลูกห้าหก เพราะว่าประเก็นฝานี้ยังไม่เยื้องศูนย์นะครับ เพราะว่าตีปอกห้าหกอันนี้มาเนี่ยก็คือต้องเยื้องศูนย์ลงล่างนะครับ ต้องเยื้องปอกลงล่าง นะครับ ส่วนลูกเกียร์ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ไม่ได้ถ่ายคลิปประกอบเพราะว่ากำลังยุ่งๆนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู ครับ อันนี้ก็ดูคลิปบดวาล์วก่อนนะครับ บดวาล์วก็ใช้สว่านนะครับ ปั่น ครับ ง่ายๆ ครับ เปิดไม่ต้องแรงมาก เปิดให้มันไปเรื่อยๆ ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ โซ่เดิมนะครับ มันจะเป็นแปดสิบแปด แต่นี่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นโซ่เก้าสิบข้อดูก่อนว่ามันหย่อนหรือเปล่า ถ้าหย่อนก็ ต้องมาโมตัวกดโซ่ตัวนี้อีกนะครับ ก็ต้องมาโม ถ้าไม่โมก็โซ่มันหย่อนนะครับ ต้องมาโมตัวนี้นะครับ อ่า บดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะอันนี้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับ